สวัสดีครับวันนี้ผมจะตอบคอมเมนต์นะครับ มี FC อยากจะให้บอกเทคนิคนะครับในการกรีดยางไม่ให้ขี้ยางนะครับติดเป็นเส้นที่หน้านะครับ นะครับต้นที่มีความหนานะครับก็ควรจะดึงออกก่อนนะครับ เดี๋ยวส่วนต้นที่ไม่มีความหนาเดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นที่ ขี้ยางมันมีความหนานะครับก็ลอกง่ายนะครับดึงออกง่าย ครับต้นที่ขี้ยางมันบางนะครับ เวลาเรากรีดนะครับ ควรจะตั้ง มีดนะครับ อย่าตั้ง อย่างนี้นะครับถ้าตั้งอย่างนี้เป็นเส้นมาตลอดแน่นอนนะครับ เวลาเรากรีดเราก็ อย่าดึงนะครับเราต้องซอยแบบ ซอยแบบติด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 มาอย่างนี้นะครับ แล้วมีดก็ให้เอียง หรือให้ทับ หน้ายางให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะกิน เปลือกยางนะครับ ขอไปนะครับเพื่อให้กินขี้ยางนะครับขี้ยางที่ติดที่หน้านะครับ ให้ส่วนข้างเดือยมีดตรงนี้นะครับ ข้างเดือยมีด ต้องถ่ายจากฝั่งนู้น มันจะไม่ โดนแสงแดดนะครับ นะครับ ดูดีๆนะครับ ผมจะซอยนะครับซอยอย่างนี้นะครับมันจะ ขี้ยางมันจะ หลุดออกนะครับ มันจะไม่ติดที่หน้ายางนะครับ แล้วหน้ายางก็จะ สวยนะครับส่วนต้นที่มัน ขี้ยางมัน ดึงออกง่ายแล้วก็ดึงออกก่อนนะครับมันจะง่ายต่อการกรีด สิ่งสำคัญคือ อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าเอียงมีดนะครับ อย่าเอียงมีด เยอะจนเกินไปนะครับเดี๋ยว มันจะไม่กิน ขี้ยางที่ติดหน้านะครับ แล้วหน้ายางก็ จะไม่สวยนะครับ ครับ ซอยมาติดๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราดึงอย่างนี้นะครับโอกาสที่มันจะ ขี้ยางมันจะติดหน้านะครับ มีสูงแล้วก็ ไม่ค่อยจะถึงท่อน้ำยางนะครับ ท่อน้ำยางบางต้น มันจะอยู่ลึกนะครับ ลึกถึงใกล้ๆ กับเนื้อเยื่ออ่อนของ เปลือกยางนะครับ ก่อนจะถึง แกนไม้นะครับ ก่อนจะถึงเนื้อไม้ นี่ต้นที่เราดึงออกได้เราก็ดึงนะครับ แต่ถ้าเรากรีด ลากนะครับ ลากมีดหรือว่าดึงมีด ยังไงก็ อย่ามีโอกาสติดนะครับ ขี้ยางจะติดหน้า ขี้บางๆเราก็นะครับ ซอยนะครับ มันก็ติดที่ตรงนี้นิดเดียวนะครับไม่เป็นไร ติดที่หน้ายางบ้างเป็นธรรมดานะครับแต่ อย่าให้มันตลอดหน้าก็แล้วกันนะครับ ถ้า ครับต้องซอยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วมันจะเห็นไหมครับมันจะเป็นท่อนเป็นท่อนท่อนมานะครับ จะเป็นท่อนมาเลย แล้วมันจะเป็นท่อนสั้นๆนะครับดูนะครับ ครับขี้ยางบางต้นนะครับช่วงนี้จะ บางแล้วมันจะกรีด มันจะติดหน้ายางนะครับ มันจะติดเป็นเส้นเลยนะครับ เพราะว่าบางต้นใบมัน ยังแก่ไม่จัดนะครับ แล้วบางต้นน้ำยางมัน ออกมาแบบ ไม่ข้นนะครับน้ำยางไม่ข้น มันก็จะติดหน้ายางนะครับ นะครับนี่คือ นะครับซอยซ้ำนะครับซอยซ้ำ เราต้องกระตุก ซอยมาแล้วก็กระตุกมีดนะครับ ซ้ำ ต้องกระตุกซอยซ้ำอย่างนี้นะครับ ขี้ยางมันถึงจะหลุดออกจากที่หน้า ครับหน้ายางมันก็จะ สวยนะครับมันจะไม่มีขี้ยางติดอยู่ที่หน้า วันต่อไปเรามากรีดมันก็ จะดูสวยนะครับ ต้นที่ขี้ ยางนะครับที่หน้ายังไงก็ที่มันมีความหนายังไงก็ต้องดึงออกก่อนนะครับ อย่ากรีดถ้ากรีดโอกาสที่เราจะพลาดนะครับบาดแล้วก็ มันก็จะติดหน้านะครับบางต้น ครับดึงออกก่อนนะครับ ต้นที่ เปลือกมีความหนานะครับ ดึงออกก่อนเลยนะครับ ต้นที่มัน ขี้ยางมีความหนา ว่าน้ำยางมันเข้มข้นนะครับ ต้นที่มันดึงออกไม่ได้เราก็ กรีดเลยนะครับ ก็กรีดกระตุกมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรากรีด เราเอียงมีดนะครับ ยังไงขี้ยางก็จะติดเป็นเส้นที่หน้านะครับ ก็ FC ที่ ขอเทคนิคนะครับ ในการกรีดยางไม่ให้ติดขี้ยางติดที่หน้านะครับ เป็นเส้นที่หน้าก็ ไม่รู้ว่ากรีดเอียงหรือเปล่านะครับไม่ได้บอกมาแต่ผม คิดว่าน่าจะกรีดเอียงนะครับ กรีดเอียงมีด เอียงมีดเยอะเกินนะครับ มันก็จะติดที่หน้านะครับเป็นเส้น เพราะว่ากรีดยางนะครับ หน้ายางเป็นเส้นส่วนมากแล้วจะกรีดเอียงมีดนะครับ เอียงได้นะครับอย่าให้เอียงมันเยอะแล้วก็อย่าให้ มีดชิดลำต้นเยอะ ชิดหน้ายางเยอะนะครับ ยางจะไม่ค่อยออกนะครับ ต้องตัดหญ้าในสวนแล้วนะครับ เรากรีดเบาๆสะกิดมีดเบาๆก็พอนะขี้ยางที่มันมีความหนาครับ เราก็มา กรีดนะครับ หน้ายางอย่างนี้นะครับมันจะ รากมันสูงนะครับ ต้นยางเป็น รากเป็นพรนะครับก็เลย มันจะกรีดยากนะครับ มันจะต้นยางจะโค้งนะครับมีดถ้า ไม่ดี เข้าโค้งไม่ได้ก็ กรีดไม่ได้นะครับ ต้นที่หน้าสูงๆนะครับขี้ยางมันจะติด หน้าอย่างนี้นะครับ เราก็ ใช้การกรีดนะครับ ซอยมานะครับ แต่ว่ามันก็จะ มีความเหนียวนะครับ มันจะติดหน้ายาง อย่างที่เราเพิ่งเปิดหน้าใหม่มันจะกรีดยากนะครับบางต้น มันไม่ค่อยออก ดึงขี้ยางนะครับที่ หน้านะครับมันไม่ค่อยจะติดมีดเพราะว่า เรา ต้องเอียงมีดนะครับในการกรีดมาขี้ยางมันก็เลยติดที่หน้าเป็นเส้นนะครับ แต่ วันถัดไปที่เรากรีดเราก็ จะปรับได้นะครับ ค่อยๆปรับมีดเข้าหา หน้ายางนะครับ เพื่อลดการเอียงของหูมีดนะครับ น้ำยาง ก็จะไหลดีนะครับ นี่คือต้นหน้าสูงที่เรากรีดแล้วนะครับ เราไม่เอียงมีดนะครับ มันก็จะไม่มีขี้ยางติดเป็นเส้นอยู่ที่หน้า แต่ถ้าเราเอียงมีดเกินนะครับยังไงก็ติดนะครับ ส่วนบางท่านที่กรีดเอียงมีดแล้วขี้ยางไม่ติดที่หน้านะครับเขาใช้มีด ร่องกว้างนะครับ ร่อง70ขึ้นไปนะครับ ที่จริงแล้วยางพารากรีดแค่ร่อง60 65ก็ พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ กรีด สวยนะครับ มัน ยางก็จะออกดีกว่านะครับ กับมีดร่องกว้าง ก็ คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดต้นนี้นะครับให้ดูอีกนะครับ ผมจะไม่ดึงนะครับขี้ยางต้นนี้มันมีความหนานะครับผมจะกรีดให้ดูอีก ต้นหนึ่งนะครับ แล้วขี้ยางมันจะ ออกมาพร้อมกับ เปลือกยางที่เราได้กระตุกนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงขี้ยางออก จากเปลือกยางออกจากขี้ยางนะครับ ขี้ยางมันมีความหนาอยู่นะครับ ก็อย่าเอียงมีดจนเกินนะครับ ให้ เอียงมีดกลับเข้าหาลำต้นนะครับ เข้าหาหน้ายางนะครับ เพื่อที่จะให้ขี้ยางนะครับ มีดมันกินขี้ยางออกมานะครับ ค่อยๆปรับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะบาดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ